คือในโสหุ้ยอ่ะมันมีทั้ง ต้นทุนทางตรงทั้งต้นทุนคงที่เช่นเบี้ยประกันดอกเบี้ย มีทั้งต้นทุนทาง แปรผัน เช่นวัสดุ หรือแรงงานทางอ้อมก็เป็นต้นทุนแปรผัน แต่ว่าเราคิดเราจะเอามาคิดเป็นลักษณะแปรผันนะก็คือเราจะจัดให้มันเป็น เรทนะเป็นอัตรา
หนึ่งครับหนึ่ง
แล้วก็จะแปรผันตาม ระดับกิจกรรม ระดับกิจกรรมก็คือ ไอตัวที่เราจะใช้เป็นตัว
โอ้โห
กำหนดให้เกิดต้นทุน เช่นชั่วโมง การทำงานของเครื่องจักร
เจ็กเดอะไวท์ครับ
เช่นนะ ชั่วโมงทำงานเครื่องจักร คือเราต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าอาจจะต้องดูจากการผลิตที่ผ่านมานะว่า โสหุ้ยของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไป เราสามารถวัดจากอะไรได้ ประมาณการให้มันเป็นสัดส่วนกับ กิจกรรมตัวไหน เช่นถ้าเรามองว่า
ใช่เพราะว่าแม็กมีสูง
ค่าโสหุ้ยเนี่ยถ้าสมมติเรามีการทำงานเรามีการเดินเครื่องจักรมันก็จะเกิดพวกค่าโสหุ้ยต่างๆเกิดขึ้น ก็จะกำหนดก็เราก็จะใช้ระดับกิจกรรมเป็นชั่วโมงเครื่องจักร
หนึ่งนครนายกครับหนึ่ง
หรือถ้า ในโรงงานนั้นเนี่ยเราใช้แรงงานเป็นหลัก ก็จะใช้ไปตามจำนวนพนักงาน